ตอนนี้กำลังจะ มาลุ้นผลตรวจ โควิดรอบที่2ของลุงแดงนะครับหลังจากตรวจไป5วันที่แล้วตอนนี้มาลุ้นกัน วิธีการจะเตรียมใจในการตรวจผลโควิดให้เตรียมใจไว้ก่อนว่าเราต้องเป็นเราต้องเป็นเราต้องเป็นแน่นอนพอมันเป็นเมื่อไหร่ให้ดีดนิ้วปอกกูว่าแล้วมันต้องเป็นเอาละนะครับมาดูกันว่าลุงแดงจะเป็นโควิดหรือไม่เอาละครับมาดูผลการตรวจ รอบที่2ของลุงแดงนะครับ เรามาดูกันว่าผลการตรวจรอบที่2ของลุงแดงเป็นอย่างไรนะครับมันนี้เรามาดูกันแล้วนะครับตึ๊ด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  โอ้โหเสียใจจังเลยเนื่องจากเขาบอกว่าไม่พบสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เสียใจจังเลย ขอบคุณครับ